Just like that.
สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดี เอฟ ซี และพี่ๆน้องๆทุกคนในช่องผมนะหรือว่านอกจอในจอนอกจอทุกคนเลยฮะ มี เอฟ ซี ผมอ่า คอมเมนต์มาถามผมว่าพี่ครับช่องพี่ไม่มีปากนะครับ คือยอมรับครับว่าที่ผ่านมาผมไม่มีปากเลยครับลงแต่คลิปอย่างเดียวครับก็มีปากในบางคลิปเนาะแล้วก็ มันก็ถูกของ เอฟ ซี ครับว่าอ่าไม่มีการบรรยายเลยหรือว่าไม่มีการพูดอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ นะครับก็ต้องขอกลับอภัยด้วยเพราะว่าผมเป็นมือใหม่ครับหาทำครับ เพิ่งมาทำได้ไม่กี่เดือนนี่เองนะฮะแล้วก็ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจกับเสียงตัวเองครับนะฮะวันนี้ก็เลยมาทำคอมเมนต์ใหม่ดูว่าจะมีคนชอบไหม เป็นอะไรที่ไหนไม่ได้นะครับก็ต้องเกี่ยวกับมอไซค์อยู่แล้วเพราะผมขับมอไซค์เนาะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาไปดูร้านร้านหนึ่งครับในเชียงใหม่ครับทำตั้งทำมอไซค์ตั้งแต่ยังสากกระเบือยังเรือรบอ่ะพูดง่ายครับอะไรที่มันเป็นเครื่องยนต์ทำหมดครับนะครับ แล้วก็จุดเด่นของร้านนี้ก็ทำรถเก๋งครับทำตั้งแต่ยังยางหนึ่งซีซีถึง ถึงหมื่นซีซีเลยฮะอ่าพูดง่ายครับนะครับ นะครับ จุดเด่นของร้านนี้นะฮะนะครับ ขอบอกกันเลยว่า แต่ละคันที่จอดอยู่ในร้านโหดมากนะฮะราคาประมาณสักร้อยล้านได้ครับนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปชมครับผม let's go ไปกันเถอะ ลืมไปครับขอต่อยนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราไปถึงที่ร้านนะครับก็ในวิดีโอนี้ก็ผมจะไม่ขอบรรยายนะครับว่ารถแต่ละรุ่นมันคือตัวอะไรนะครับแล้วก็ ไม่ขอพูด ว่าตัวนี้คือซีซีพูดได้ยี่ห้อพูดได้ครับของแต่ละอย่างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเกี่ยวกับในด้านที่ทำเนาะก็จะเป็นช่องอย่างว่าแหละครับที่ผ่านมาก็ช่องไม่มีปากครับ ก็ไม่คุยไม่พูดไม่จาอะไรเลย ก็จะใช้เป็นเสียงเพลงหรือว่าอะไรแทนนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปถึงที่ร้านเนาะแต่ในเนี้ยผมอะคุยได้อยู่แล้วพูดได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าอ่าก็ก็ถือว่าเป็นร้านเนาะมีคือคือมันเป็นร้านไงแล้วผมก็กลัวเสียหายไงไม่ใช่อะไรนะครับ มันก็ดูไม่ดีด้วยแหละที่เราจะไปพูดไปจาไปอะไรในร้านเขาใช่ไหมฮะ นะครับ ก็ตอนนี้เราก็คุยในรถไปก่อน พอไปถึงที่ร้านนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมพูดแล้วก็ผมจะไม่ขอพูดเกี่ยวกับการแต่งรถของเขาว่ามันคือแต่งยังไงทำอะไรยังไงแบบไหนนะฮะเพราะว่าอ่าคือผมก็ไม่มั่นใจกับตัวเองอย่างที่พูดนะครับว่าของแต่งของอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้ครับ และอย่างนึงก็คือผมว่าอยากจะเป็นช่องผีผีผีบ้าผีบออย่างเงี้ยครับ คือจริงๆแล้วผมจะตั้งชื่อว่าช่องไม่มีปากนะนะ นะฮะ อย่างที่บอกนะ ว่าถ้าเกิดไปถึงที่ร้านเราก็จะถ่ายแค่ร้านในร้านนอกร้านนะครับเราจะไม่พูด เกี่ยวกับสินค้าของเขาหรือว่าการที่เขาแต่งอะไรบ้างนะแค่ให้ชม ภาพบรรยากาศในร้านเฉยๆนะฮะ ไป let's go จะเป็นภาพบรรยากาศในการเดินทางไปร้านมอเตอร์ไซค์นะครับ เชียงใหม่ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาเลยครับในด้านรถติดนะฮะรถติดมากตอนเย็นนะฮะ นะครับไม่ต่างอะไรจากกรุงเทพเลย นะครับ ก็เป็นช่วงเป็นเวลานะที่ติด ยังแบ่งได้ว่ามันยังติดเป็นช่วงเป็นเป็นเวลาแต่ก็ที่กรุงเทพก็ผมก็โม้ไปงั้นแหละมันไปเปรียบเทียบกับกรุงเทพไม่ได้หรอกกรุงเทพมันเป็นเมืองเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับใช่ไหมล่ะ เออ เนี่ยฮะ มันก็ติดติดถามว่าติดไหมติดแต่เมื่อก่อนเชียงใหม่ไม่ได้ติดอย่างนี้ไง นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์มันก็เริ่มตกละ
ตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ดูภาพบรรยากาศรอบๆไปก่อน นะครับ นี่ฮะ ที่ว่าจะพามาดูนะฮะ ร้านนี้เลย ซุ้มคังคองครับ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei. Juju hit my line like what you want, babe. Hit her with the script like working out with Hervey. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Uh, Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, hundred miles on the ninety, gotta pray to God that we just do not crash. Okay, doke, acting O C like I just tried. Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black. Hey, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gon' shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth. Hey, all cry in the end when she leave and she take your juice. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?
Yeah. Yeah, seventeen. Damn. Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? When Captain turn your lover to a op. Namaste.